ครับ ทบทวนวิชาเลขเสร็จเพราะเป็นวิชาเดียวที่อ่อนที่สุดนะฮะ ก็มานั่งฟังเพลงพระพุทธเจ้า นะครับ วาดพระพุทธรูปปางต่างๆที่เขาจำได้
แล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะ
โอ้ตอนนี้เจ้าชายสิทธัตถะ โอ้โห มีแววมีแววจะได้เป็นสมภารแล้วมั้งลูกพ่อเนี่ยหรือไม่ก็ได้นิพพานเนี่ยในชาตินี้ นี่พระปางอะไรครับ พุทธรูปปางอะไรครับ
อันนี้ปาง ปางสมาธิของ
ปางประจำวันเกิดใครครับ
วันวันหนูว่า
เออวันเกิดของต้าเองเนี่ยแล้ววาดอะไรบ้าง
โน้น
อันนี้ใครครับเนี่ย นี่ใครครับเนี่ยนี่นี่ใครครับพระองค์ใดครับ
ขุนแผนนะ
เนี่ยเราขุนแผน
ขุนแผนเป็นเป็นพ่อของกุมารทองเอ้า
โอ้เหรอใช่เหรอใช่ใช่ใช่โอ้โหขุนแผนแล้วนี่ใครนี่พระองค์ใดนี่นี่
ฮะ
นี่กษัตริย์หรือทหาร
เอ่อแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะ
ใครอะครับผม
สมเด็จเอ่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเขา
อืมท่านเป็นใครครับ
เอ่อท่านเป็น ขุนทองด้วง
โอ้โห เป็นกษัตริย์ใช่ไหม ซัมซัม
แล้วกษัตริย์ของรัตนโกสินทร์นะ
เอ่อพระองค์ที่เท่าไหร่ครับ
พระองค์รัชกาลที่
เป็นรัชกาลที่เท่าไหร่พระองค์เป็น
เอ่อรัชกาลที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ เก่งมาก เออ เหลือแต่เลขนะเลขเดี๋ยวพ่อก็ต้อง กำชับเอ่อพยายามทบทวนให้เขาก็จะได้คล่องๆเพราะว่าคุณครูบอกอ่อนวิชาเลขวิชาเดียวเลยนอกนั้นเก่งหมด